โอเคครับอันต่อไปผม จะแกะตัวเครื่องนะ ขอเป็นการเช็คสภาพตัวเครื่องละเดี๋ยวผมจะเปิดเพื่อใช้งานแล้วนะครับ ก็ซีลมาอย่างดีเนาะมีพลาสติกเนาะ เลนส์ไซส์นะครับ โอเคมีสติกเกอร์มาเรียบร้อยนะ ปึ๊บอันนี้แกะเปิดเลย เปิดยังไงเนาะอันนี้อ๋อนี่ไงครับ Open นะเดี๋ยวผมฉีกเลย ปึ๊บ ก็อันนี้จากที่สอบถามมาจากตัว store นะครับเขาบอกว่า ตัวเครื่องเนี่ยตัวหน้าจอเนี่ย ได้รับการติดตั้งฟิล์มมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวลองดูสภาพเครื่องไปพร้อมกัน ก็ด้านหน้านะครับเรียบร้อยดีนะครับ ขอบเครื่องนะครับ โอเคทุกอย่างอยู่ในสภาพดีนะ โอเคที่ใส่ซิมนะครับช่องชาร์จลำโพงเนาะ โอเคเดี๋ยวขอดูรอบๆก่อน เครื่องใหม่นะ ปึ๊บโดยรอบนะครับด้านหลังก็ อยู่ในสภาพดี ก็ถือว่าดีนะครับเป็นสีดำด้านๆไม่ทิ้งรอยนิ้วมือเนาะมี Aura Light นะ Aura Light OS Portrait นะครับ โอเคใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับ โอเคนะปุ่ม volume เปิดปิดนะครับ โอเค vivo เหมือนจะทิ้งคราบคราบนิดนึงแต่ว่ามันไม่ทิ้งรอยนะครับมันจะทิ้งเหมือนเป็นคราบมือหน่อยนึงแต่ไม่ทิ้งรอยนะ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวลองเปิดเครื่องใช้ละ